ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกันกับช่องคนทำเกษตรยุคใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพา มาดูการทำนาแบบ สมัยโบราณนะครับ นี่นะครับ ดำนาพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ที่สวน ของเราเอง นี่นะครับ พามาดูบรรยากาศสดๆนะครับ นี่นะครับดำกันเอง สี่ห้าคน อันนี้ได้ให้รถมา ตีดินเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำกำลังพอดีเลยฝนตกมาหน่อยนึง อืม นี่นะครับอันนี้ จ้างมาคนละยี่สิบนะครับมา ช่วยดำนา นี่นะครับนี้อันนี้หัวหน้าทีมครับมาดำนา <laughs> อ้าวเฮ้ยเป็นไรวะ อืม อืม นี่นะครับใครไม่เคยดำนามาดูนะครับ การดำนะครับ คนถ่ายยังดำไม่เป็นเลย
คนถ่ายน้ำน้ำลาย
นี่นะครับการดำนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนี้หาไม่ได้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับส่วนมากก็ ใช้การหว่านเอาเลยนะครับ นี่เราสั่งกล้าเข้ามาดำเอาเอง ครับมาชมกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วยเขาดำนาก่อน